ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แอฟเผยภาพสุดอบอุ่น แอบอิจฉาพ่อแม่เล็กๆ ด้านแฟนๆ แห่ให้กำลังใจ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยมากทั้งแกร่งและสตรองสุดๆ สำหรับคุณแม่แอฟ ทักษอร เพราะไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาในชีวิต เธอก็สามารถฝ่าฟันผ่านมันไปได้ด้วยดีตลอด และอีกสิ่งหนึ่งที่พูดถึงไม่ได้เลยคือความสวยของเธอ ไม่ว่าจะขยับตัวหรือทำอะไรก็สวยหน้าเป๊ะไม่เปลี่ยนไปเลย และล่าสุดแม่แอฟได้เผยโมเมนต์ครอบครัวสุดอบอุ่นสองพ่อแม่ยืนถ่ายรูปให้กันสุดแฮปปี้ ซึ่งแม่แอฟระบุข้อความ แม่แม่มีพ่อพ่อตามถ่ายรูปให้ตลอดทุกงาน มีความอิจฉาเล็กๆ ส่วนเราต้องวิ่งไล่ตามเซลฟี่กับหนูปี ซึ่งงานนี้แฟนๆ ต่างเข้ามาให้กำลังใจแม่ พร้อมเฝ้ารอวันที่คุณแม่จะมีคนถ่ายรูปให้แบบนี้บ้างอีกครั้ง เช่นอยากเห็นพี่แอฟมีความรักครั้งใหม่จังค่ะใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้ไปเป็นสมาชิกของครอบครัวอบอุ่นของครอบครัวนี้ เป็นกำลังใจให้มีแรงในการวิ่งตามน้องปีใหม่นะคะ หรือรอวันของแม่อยู่นะ แม่แฮปปี้แฟนคลับก็แฮปปี้ รักแม่รักปี รักครอบครัวของแม่รักทุกอย่าง ที่เป็นแม่แอฟ support นะแม่ love love และอย่างแม่น่าจะมีคนอยากมาถ่ายให้ทุกมุมเลยค่ะ เพราะว่าสวย นั่นเองล่ะค่ะ